ต้องบอกว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า YouTube บริการวิดีโอสตรีมมิ่งออนไลน์ชื่อดังเนี่ยในตอนแรกที่มันถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเว็บหาคู่นะครับต้องบอกว่าเป็นหนึ่ง case study ทางธุรกิจในการ pivot ธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกครั้งหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับแล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Monday. Business Case Study.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Monday นะครับรายการที่จะมายกตัวอย่าง Case Study ทางธุรกิจที่น่าสนใจนะครับสำหรับใน EP นี้มาว่ากันถึงเรื่องราวเว็บไซต์วิดีโอสตรีมมิ่งที่ทุกคนน่าจะใช้กันดีอย่าง YouTube นะครับหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าครั้งแรกที่เปิดบริการออกมาเนี่ยถูกสร้างมาเพื่อเป็นเว็บไซต์ในการหาคู่นะครับก็ต้องบอกว่ามันเหลือเชื่อมากๆนะครับที่ตอนนี้กลายเป็นเว็บไซต์ที่เป็นหนึ่งในเว็บไซต์ที่มีผู้เข้าชมมากที่สุดในโลกแล้วก็เป็นที่สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเทคโนโลยีผู้ชื่นชอบภาพยนตร์อาหารแฟนกีฬาและอื่นๆอีกมากมายนะครับต้องบอกว่า YouTube เนี่ยช่วยให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นมากๆด้วยการนำเสนอความบันเทิงและสาระบันเทิงประจำวันของเราเนี่ยได้อย่างราบรื่นนะครับด้วยการคลิกเพียงแค่ปุ่มเดียวเท่านั้น โดย YouTube เองเนี่ยถูกก่อตั้งโดยอดีตพนักงานของ PayPal อย่างแชด เฮอร์รี่ สตีฟ เฉิน และก็จาเวด คาริมนะครับในปี 2005 โดยเดิมทีใช้ youtube.com เนี่ยเป็นเว็บไซต์หาคู่วิดีโอออนไลน์นะครับที่ผู้ใช้สามารถอัปโหลดวิดีโอของตัวเองเพื่อค้นหาคู่เดทของตนเองได้นะครับซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับพบว่าเมื่อทั้ง 3 เปิดบริการได้ไม่นานบริการหาคู่เนี่ยก็ล้มเหลวเป็นอย่างมากนะครับแม้มันจะเป็นความคิดที่ใหม่มากๆนะครับกับการสร้างเว็บไซต์หาคู่แบบวิดีโอในเวลานั้นซึ่งตอนนั้นเนี่ยเหล่าผู้ก่อตั้งเนี่ยถึงกับมีการโฆษณาในเว็บไซต์อย่าง Craigslist นะครับที่จะจ่ายเงิน 20 ดอลลาร์ให้สำหรับผู้หญิงที่มาอัปโหลดวิดีโอบน YouTube ในตอนแรกเลยด้วยซ้ำสิ่งที่น่าสนใจก็คือเหล่าผู้ก่อตั้งเนี่ยได้เห็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับที่เหล่าผู้ใช้งานเริ่มอัปโหลดวิดีโอที่ไม่ตรงกับความต้องการที่แท้จริงของเว็บไซต์ในการหาคู่นั่นคือช่วงเวลาที่คาริมและผู้ก่อตั้งคนอื่นๆเนี่ย ก็เริ่มรู้สึกตระหนักได้ว่าบริการของพวกเขาเนี่ยยังไม่ถูกใช้งานอย่างเต็มศักยภาพนะครับ YouTube เนี่ยอาจจะเป็นอะไรมากกว่าแค่เว็บไซต์หาคู่นั่นเองนะครับที่พวกเขาก็ต้องเริ่มเปลี่ยนทิศทางต้องบอกว่าคำว่า Pivot ในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะไม่เป็นที่นิยมมากนักนะครับ Pivot ของ Startup เนี่ยไม่ใช่การเริ่มต้นใหม่แต่เป็นการหาโมเดลธุรกิจที่เติบโตและทำซ้ำได้เรื่อยๆนั่นเองสำหรับ YouTube นะครับแนวคิดในการ Pivot ของพวกเขาก็คือการเปลี่ยนจากเว็บไซต์หาคู่ไปเป็นผู้ให้บริการด้านวิดีโอมีหลักฐานมากมายนะครับที่บอกว่า YouTube เนี่ยเริ่มแรกพวกเขาโฟกัสไปที่เว็บไซต์หาคู่นะครับที่งานประชุมเทคโนโลยีภาพยนตร์และดนตรี South by Southwest ที่เมืองออสตินรัฐเท็กซัสสตีฟ เฉินเนี่ยได้กล่าวว่า เราคิดเสมอว่ามีบางอย่างที่ควรใช้วิดีโอนะครับ แต่สิ่งที่จะนำไปใช้ได้จริงคืออะไร เราคิดว่าการออกเดทเนี่ยจะเป็นทางเลือกที่ชัดเจน ตัวคาริมเองเนี่ยก็เคยกล่าวในสุนทรพจน์รับปริญญาของมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์นะครับ โดยกล่าวไว้ว่าเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะอธิบายผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราอย่างไร เพื่อสร้างความสนใจ เราแค่บอกมันว่าเป็นเว็บไซต์หาคู่รูปแบบใหม่ และเรายังมีสโลแกนสำหรับมันว่าปรับแต่งและเชื่อมต่อจุดประสงค์แรกๆของ YouTube ก็คือให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถอัปโหลดโปรไฟล์วิดีโอของตนเอง เพื่อให้ผู้อื่นดูได้นะครับ พวกเขาจะแนะนำตัวเองและระบุสิ่งที่พวกเขาสนใจ นี่คือแนวคิดเริ่มต้นทั้งหมดของ YouTube และนี่คือเหตุผลที่มันถูกสร้างขึ้นในตอนแรก ดังนั้นในช่วง 5 วันแรกนับตั้งแต่เริ่มต้นเปิดบริการไม่มีการอัปโหลดวิดีโอเลยแม้แต่รายการเดียวนะครับ ในขณะนั้นเนี่ยเชิญและเพื่อนร่วมงานของเขาก็ตัดสินใจที่จะยกเลิกวัตถุประสงค์ของการจับคู่ของเว็บไซต์นะครับและเปลี่ยนไปใช้เป็นเว็บไซต์ทั่วไปสำหรับการแชร์วิดีโอแทน ก็ต้องบอกว่าผู้ร่วมก่อตั้งเนี่ยได้พยายามทำหลาย ๆ อย่างเพื่อให้เว็บไซต์มีการเข้าชมและมีการเข้ามาอัปโหลดวิดีโอมากขึ้นนะครับแต่ว่าการใช้เงินไปเป็นจำนวนมากเนี่ยก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ คาริมได้เคยกล่าวว่าผู้ใช้ของพวกเขาเนี่ยเริ่มใช้ YouTube เพื่อแชร์วิดีโอทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสุนัขของพวกเขาวันหยุดหรืออะไรก็ได้นะครับ ผู้ร่วมก่อตั้งจึงตัดสินใจให้ผู้ใช้กำหนดเอาเองเลยนะครับว่า YouTube จะมาใช้เพื่ออะไร และอีกเหตุผลประกอบกันนั่นก็คือการที่จาเวตโดยตัวเขาเองเนี่ยเป็นลูกครึ่งเยอรมันบังคลาเทศนะครับ แล้วก็ได้ทำการย้ายมาตั้งถิ่นฐานที่ประเทศอเมริกาในปี 2004 ซึ่งเป็นปีเดียวกันที่เกิดเหตุสึนามิในประเทศอินเดียรวมถึงหลาย ๆ ประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งมีผู้เสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากนะครับ ตัวจาเวตเองเนี่ยก็พยายามค้นหาคลิปวิดีโอเหตุการณ์นั้น แต่ต้องบอกว่าหายากมาก ๆ นะครับ จึงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญนะครับในการที่เขาได้ทำการปรับตัว YouTube ให้กลายมาเป็นเว็บไซต์แชร์วิดีโอแทนนั่นเอง โดยคลิปวิดีโอแรกที่ถูกอัปโหลดขึ้นเว็บไซต์เป็นครั้งแรกนะครับเป็นของจาเวตโดยใช้คลิปที่มีชื่อว่า Me at the Zoo นะครับในปีเดียวกันนั้นเองคลิปวิดีโอที่แตะหลักล้านวิวเป็นครั้งแรกเป็นคลิปโฆษณาของ Nike โดยใช้นักฟุตบอลชื่อดังอย่างโรนัลดินโญ่มาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ หลังจากนั้นคนก็เริ่มเข้ามาใช้ YouTube เป็นจำนวนมากนะครับ หลังจากที่มีการปรับปรุงรูปแบบบริการใหม่ พวกเขาทั้ง 3 ก็ได้ปรับปรุงเว็บไซต์ใหม่ทั้งหมดนะครับทำให้เป็นแบบทั่วไปและมีความเปิดกว้างมากยิ่งขึ้น และในที่สุดความพยายามของพวกเขาก็เห็นผลนะครับ มันคือการทำ Pivot ที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยเกิดขึ้นกับเว็บไซต์ในโลกของเราเลยก็ว่าได้ และตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี 2005 นะครับ YouTube ก็เริ่มเติบโตอย่างรวดเร็ว มีการอัปโหลดวิดีโอมากกว่า 65,000 รายการ มีผู้เข้าชมวิดีโอเฉลี่ย 100 ล้านครั้งต่อวันในเดือนกรกฎาคม และเว็บไซต์จัดอันดับอย่าง Alexa ก็ได้จัดอันดับ YouTube ให้กลายเป็นเว็บไซต์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดอันดับที่ 5 นะครับแซงหน้า MySpace ในตอนนั้นนะครับ โดยมีผู้เข้าชมเฉลี่ยเกือบ 20 ล้านคนต่อเดือน และ YouTube ได้เข้าร่วมเป็นพันธมิตรทางการตลาดและการโฆษณากับ NBC ในเดือนมิถุนายนปี 2006 และหลังจากนั้นเนี่ยก็มี Google นะครับก็เริ่มเข้ามาสนใจ แล้วก็มีการออกบริการอย่าง Google Video นะครับถ้าใครเคยทันใช้เนี่ยตอนนั้นก็แข่งกันอย่างสนุกมากๆนะครับระหว่างตัว Google Video กับ YouTube แต่ว่ามันแข่งกันได้ไม่นานนะครับในที่สุด Google ก็ประกาศซื้อ YouTube ในเดือนตุลาคมปี 2006 ในราคาสูงถึง 1,650 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากๆในตอนนั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับ case study นี้ที่เป็นการ pivot ธุรกิจและประสบความสำเร็จของ YouTube ต้องบอกว่าผู้ประกอบการส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไม่พร้อมนะครับที่จะละทิ้งวิสัยทัศน์เริ่มต้น ซึ่งพวกเขาก็พร้อมที่จะเสี่ยงต่อธุรกิจทั้งหมดของตน ซึ่งเป็นข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง แต่หากไปดูความเป็นจริงแล้วนะครับ ธุรกิจชั้นนำของโลกส่วนใหญ่มีจุด pivot ที่ประสบความสำเร็จนะครับ ซึ่งเพียงแค่มีจุดนี้เท่านั้นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ หลังจากนั้นความสำเร็จของพวกเขาก็พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เหมือนที่ YouTube ทำได้สำเร็จนั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของการ pivot ของ YouTube ใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราว Case Study ทางธุรกิจที่น่าสนใจที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Monday ก็สามารถติดตามมาได้นะครับ ทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆ ทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆ ตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @THARADHOL สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ